เรียกว่าลูกอมพรหมคุณ 94 หลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญ
ครับ
เป็นพิมพ์ปุ้มปุ้ยยันยุ่งนะเมตินะครับเป็นเนื้อทองระฆังปีพ.ศ.
ครับ นี่นะ
2554 เป็นพิมพ์
ครับ
ปุ้มปุ้ยเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่ว่าเป็นเนื้อผงครับ
ครับ อืม เออครับ
สีขาวคือเนื้อผงพุทธคุณ
ครับ
สีน้ำตาลอมแดงเรียกว่าเนื้อผงชานหมากครับ
นี่นะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมสอนอพระเครื่องนะครับ วันนี้จะพามาชมเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญ เป็นเครื่องรางที่กำลังนิยมเลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานำมาบูชานะครับ ไปชมกันนะครับว่าเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญ รุ่นนี้เป็นแบบไหนติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์ พรหมปญฺโญอีกแบบนะครับ เป็นลูกอมนะครับ เป็นลูกอมยันยุ่งปุ้มปุ้ยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าทางแจ็คเสมาจะ เอามาให้เราชมนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ขอชมหน่อยครับแจ็ค
นี่เลยครับผมขอแนะนำเป็น ของดีราคาเบา
ครับ
ราคาพันกว่าบาทที่สามารถจับต้องได้นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าลูกอมพรหมคุณ 94 หลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญ
ครับ
เป็นพิมพ์ปุ้มปุ้ยยันยุ่งนะเมตินะครับเป็นเนื้อทองระฆังปีพ.ศ.
ครับ นี่นะ
2554 จัดสร้างโดยกองทุนปลูกป่านะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นเนื้อทองระฆังผมมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
โอ้ครับ
ก็ถือว่าเป็นพระที่น่ารักมากครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ
กำลังพอดีนะครับ
น่ารักมากครับนี่ครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ
นี่นะ
ด้านหลังก็จะเป็นยันยุ่งนะเมตินะครับ
ครับ
ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เนื้อทองระฆังผมมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
ครับ
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการบูชานะครับ
ครับ
ผมออกให้บูชาองค์ละ 1,500 บาทเท่านั้นครับ
นี่นะ ครับ
ต่อไปนะครับ ก็เป็นพิมพ์ ปุ้มปุ้ยเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่ว่าเป็นเนื้อผงครับ
ครับ อืม เออครับ
สีขาวคือเนื้อผงพุทธคุณ
ครับ
สีน้ำตาลอมแดงเรียกว่าเนื้อผงชานหมากครับ
นี่นะ
นี่ครับสภาพสวยเดิมน่ารักมากครับ
ขนาดเท่ากันเลยเนาะ
ขนาดเท่าๆกันเลยครับก็
ครับ
ถือว่าน่าบูชาจริงๆครับ
พิธีเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
ผมว่า พิธีเดียวกันเลยครับให้เด็กแขวนก็ได้ให้ผู้หญิงแขวนก็น่ารักนะครับ
นี่นะ ครับ
คนชอบผ้าเล็กก็เหมาะเลยครับนี่ครับ
นี่นะ
ผมออกให้บูชาองค์ละ 1,300 บาทเท่านั้นครับ
นี่นะ
นี่ครับวันนี้ก็
ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง อีกแบบหนึ่งนะฮะมีแบบเนื้อผงนะ
ครับ
เนื้อผงก็มีสองสี
เนื้อผง2สีครับจริงๆมีอย่างละ3
ครับ
ถึง 4 องค์ครับแต่วันนี้เอามาให้ชม2องค์ครับ
นี่นะ แล้วก็มีเนื้อทองระฆัง
เนื้อทองระฆังวันนี้มีมาแบ่ง
เนื้อทองระฆังสวยมากเลยนะ
2องค์ครับนี่ครับน่ารักมากครับน่ารักมาก
นี่โห คือเขาแกะพิมพ์เป็นหลวงพ่อเลยนะ
เป็นรูปหลวงปู่เลยครับเป็นรูปหลวงปู่นั่ง
หลวงปู่หง
นั่งเต็มองค์นะครับนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะเมตินะครับ
นี่นะ ครับ
เป็นพิมพ์ปุ้มปุ้ยครับอันนี้เป็นเนื้อทองระฆัง
เป็นกิ่งไหมหรือมันยังไง
ไม่ใช่กิ่งครับเป็นรูปเหมือนเลยครับนี่ครับ
ก็ เนี่ยนะก็คืออย่างนี้นะ
สวยมากครับสวยมากครับ
ส่วนเนื้อผงก็มีรูด้วยเนี่ยใต้ฐานขึ้นยังไง
มีรูครับผมว่าน่าจะเป็นการเสียบไม้ใช่ครับเป็นบล็อกประกบหน้าหลังครับ
ตอนแกะออกอ๋อ
นี่ครับ
ครับนี่นะครับ สวยงามนะครับท่านใดที่ชอบนะฮะเครื่องรางแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาหาแจ็คเสมาได้นะครับหรือมาที่ร้านเขา
ครับผม มาที่ร้านก็ มาที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 นะครับปากซอยลาดพร้าว
ครับ ครับ
127 ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ
ครับ
ท่านใดสนใจโทรก็ 0868995139 ID Line 0868995139 ครับ
ครับ นี่นะครับท่านใดชอบนะครับรีบติดต่อ ตามเบอร์โทรที่เขาให้ไว้นะครับหรือ add ไลน์เขานะครับเพื่อที่จะได้ให้เขาส่งรูปภาพไปให้ดูนะจะได้ง่ายสะดวกหรือท่านใดที่อยู่ใกล้อยากจะมาชมเขาที่ร้านของเขามีเยอะแยะนะครับ
ครับ ครับ
มีหลายเกจินะครับก็มาได้นะครับหรือจะติดตามชมความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังทาง YouTube ก็ช่อง Sornor Channel นี่แหละครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นี่แหละครับก็ขอขอบคุณแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ